ยังไง โอ้โห เอาดิ โอ้โห คูณยี่สิบห้านะวะนะ สองร้อยแปดสิบห้าบาท ปาด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ SEIKO Freespins อีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม Sweet Bonanza นะของค่าย พี พี วันนี้ก็จะมารีวิวเกมนี้ให้ดูก็แล้วกันนะพนะได้หรือเสียงไม่ซีเรียสนะคะ ขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด นะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะด้วยนะ โอเคเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อนนะจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของไซโกะเนาะอ่ะขอ bet หกบาทซื้อ spin เลยแล้วกันนะเพื่อนนะ ซื้อได้หกร้อยนะเพื่อนนะมา สิบ free spin นะ มาดูนะว่าจะเกลือหรือเปล่า เกลือแล้วแหละ เนี่ยเกลือแล้วแหละนะคะ ยังไม่แตกเลย โอ้โห โอ้โห ยังไง โอ้โห เอาดิ โอ้โห คูณยี่สิบห้านะวะนะ สองร้อยแปดสิบห้าบาท ปาด โอ้โห แตงโมมา กล้วยมา โอ้โห โอ้โห โอเคเพื่อนขาดทุน สามร้อย อือหือ เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน เล่นปกติดีกว่า อือหือ มา สวย โอ้โห โอเค อือหือกล้วยมา องุ่น เออ อะไรต่อ ไม่มานะคะ อือหือ องุ่นมา อือหือ สวย มา ซื้อไปเลยเพื่อน หกร้อยบาทอีกเช่นเคย มาดูนะว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนนะ สนใจจะลองเล่นดูลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนๆนะ สวย คูณสิบสองนะเพื่อนนะ โอ้โห เอาดิ อือหือ สวย ยังไง โอ้โห หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะเพื่อนนะ โอ้โห ถือว่าแจกดีนะ ตอนนี้ โอ้โห องุ่นไม่แตกเลยว่ะ อือหือ โอ้โห คูณ double คูณเนี่ยไม่แจกเลย โอ้โห ได้อีกห้า free spin ฟรีๆไปเลยเพื่อนๆ มา เอาใจช่วยหน่อยนะ แจกหน่อยเด้อ อันนี้เงียบกริบก็บ่ไหวเด้นี่ โอ้โห เงียบเกิน อือหือ อะไร โอ้โห ยี่สิบเจ็ดบาทว่าสั้น โอ้โห เอาดิ สวย อือหือ นั่นแหละ สวย สองร้อยสิบเก้าบาท เพิ่มสปินอีกไป ดอกนี้ โอ้โห รอบนี้นะ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มอย่างเดียวเลยนะ แจกหน่อยเพื่อน โอ้โห เงียบเงียบนะ เงียบก็ไม่ไหวเด้อ โอ้โห โคตรเงียบอะ ไม่แจกแล้วนะ รู้เลยอะ โอ้โห คูณมาอย่างดี เอาใหม่เพื่อน ซื้อใหม่ อื้อหือ มา ขอรอบนี้ขอให้ได้ ขอให้โดนนะเพื่อนนะ ยังไง โอ้โห เงียบอีกแล้ว โอ้โห เงียบอีกแล้ว โอ้โห ดอกนี้ โอ้โห โห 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 เพื่อน ห้าสิบเจ็ดบาท มันก็เงียบเกิน สะออน แตงโม โอ้โห คูณสิบสอง โอ้โห เก้าสิบสามบาท ตายแล้วกู ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะเพื่อนนะ เกลือจัด โอ้โห อื้อหือ แจกร้อยหกกว่าบาท อื้อหือ กูละศูนย์ ศูนย์จริงๆนะเพื่อนนะ แจกน้อยเกิน เออ มา อื้อหือ สวย แตงโม เออ อื้อหือ ยังแตกอีก โอ้โห มา ยาวๆ อื้อหือ ยังไงเพื่อนๆ จะรอดหรือจะร่วง อันเนี้ยจะร่วงจริงเนี่ย จะหมดแล้วเนี่ย โอ้โห สวย อื้อหือ อะไร อื้อหือ โอ้โห ขาดแค่ตัวเดียวเองนะเพื่อนนะ อืม อ่ะ โอเคเพื่อนๆ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ถือว่าเกลือใช่ย่อยนะ อ่ะ ใครที่สนใจจะลองเล่นเกมนี้มาลองเล่นดูได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้เนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกัน ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย